สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวผลงานฮานอยประจำกลุ่มลอตโต้ วี ไอ พี ของเรานะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่กำลังตามหาแนวทางแม่นๆเด็ดๆนะคะแนะนำเลยให้เข้ากลุ่มนี้ได้เลยนะคะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสถิตินะคะอันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะฮานอยก็จะออกมาฮานอย วี ไอ พี แปดสิบสามนะคะก็จะออกแปดสิบสามก็คือวันที่ยี่สิบหกก็คือแตกนะคะแล้วสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะโอ้จะให้แบบนี้เลยนะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้าแล้วก็ห้าเก้าผลออกก็คือสามศูนย์หกเจ็ดสี่นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือแตกเป็นวันที่สองแล้วเดี๋ยวเราไปดูวันที่ยี่สิบแปดกันนะคะวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดอันนี้วางหวยรัฐบาล อ่ะยี่สิบแปดนะคะจะให้แบบนี้เลย สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด หก แปดแล้วก็ผลฮานอยมาก็จะเป็นศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปดนะคะ ผลก็จะเป็นอ่าศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปดสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็ยินดีด้วยกับสมาชิกในกลุ่มเนาะอ่าสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้านะคะวันที่ยี่สิบเก้าอันนี้ก็มีสมาชิกเข้ากลุ่มมาเรื่อยๆนะคะวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าจะให้ไปที่รูดเก้าก็จะมาแปดเจ็ดบนนะคะสำหรับฮานอยนี่ก็แตกอีกแล้วนะคะอันนี้เราไม่ได้สร้างภาพนะคะอันนี้จะเป็นรีวิวจริงๆที่เราโพสต์ลงในกลุ่มนะคะยี่สิบเก้านะคะเนี่ยจะให้แบบนี้เลยแล้วก็จะมาแปดเจ็ดบนนะคะ นี่เลย อ่าอันนี้จะเป็นรีวิวให้สมาชิกในกลุ่มดูแล้วก็วันที่สามสิบค่ะวันที่สามสิบก็จะให้แบบนี้แล้วแอดก็เน้นให้เลยว่าอ่าทุนน้อยอัดห้าหกนะคะส่วนฮานอยมาก็จะมาอ่ามาอะไรวะเดี๋ยววันนี้มาห้าห้าสามแล้วก็หกห้านะคะสำหรับวันนี้ก็แตกอีกแล้วนะคะสำหรับวันที่สามสิบกี่วันแล้วเอ่ยสมาชิกนับดูแตกติดติดกี่วันแล้วเดี๋ยวไปดูวันที่สามสิบเอ็ดกันนะคะสามสิบเอ็ดจะให้ตัวนี้เลยสามสิบเอ็ดจะให้ตัวนี้เลยสามเก้าสี่ศูนย์ สี่แปดสี่เก้าเดี๋ยวเราไปย้อนดูกันนะคะว่าวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดฮานอยออกอะไร วันที่สามสิบเอ็ดออกเก้าเก้าสี่ศูนย์หนึ่งนี้แตกอีกแล้วนะคะแตกจริงๆนะคะสามสิบเอ็ดแต่วันที่หนึ่งนะคะอันนี้ต้องขอโทษสมาชิกทุกๆคนด้วยเพราะว่าเอ่อ อ่าแอดให้ไปที่ที่ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะอันนี้อยู่ที่วันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งแอดจะให้ไปที่สามห้า สามเจ็ด สามแปดแล้วก็แปดห้า แปดเจ็ดแต่ว่าฮานอยก็จะมาแค่รูดนะคะมาแค่สามหนึ่งนะคะสามหนึ่งล่างฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติมาหกสามมาแค่รูดถามว่าหลุดไหมถ้าสำหรับในกลุ่มนะถ้าไม่มาตัวเจาะเราจะคิดว่าหลุดแต่ถ้ามารูดเราถือว่าไม่หลุดนะคะแต่บางกลุ่มเนี่ยมารูดเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะแบบเออกรี๊ดอะไรประมาณนี้แต่ของเราคือไม่นะถ้าไม่เจาะคือไม่นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูวันที่สองกันของเมื่อวานของเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันที่สองฮานอยวันที่สองค่ะอ่าแอดจะให้ไปที่สองสี่สองแปดสองเก้าแปดสี่อ่าสี่แปดสี่เก้าแล้วแอดก็บอกว่าฮานอยอัดเน้นๆหนักสี่นะคะแล้วก็ฟันให้สี่สองสี่แปดสี่เก้านะคะก็จะมาตามนี้เลยฮานอยพิเศษแปดสี่บนสี่หนึ่งล่างเด้งบนล่างนะคะแล้วก็มาฮานอยปกติด้วยนะคะฮานอยปกติก็มาแปดสี่อีกแล้วนะคะก็จะมาแปดสี่อีกแล้วแปดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่ก็เด้งบนเด้งล่างเลยสำหรับวันที่สองส่วนวันที่สามตอนนี้แอดวางแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้ที่ นี่เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะแอดไลน์มาได้ที่ ซี อาร์ วี สามสองสองแปด ทักแชทส่วนตัวมาเข้ากลุ่มมีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกคนไหนที่สนใจจะเข้าเข้ากลุ่มนะคะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาถ้าเข้ากลุ่มแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆได้ตังคืนกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ